มาแปลงร่างเป็นนางแบบกันค่ะทุกคนอื่นให้โหลด Pinterest เข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไปที่ปุ่ม Pinterest เลยนะคะ แล้วก็เลือกรูปนางแบบที่เราต้องการมานะ ว่าเราอยากจะแปลงร่างเป็นนางแบบคนไหน ถ้าเลือกไม่ได้เราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ พิมพ์คำว่านางแบบสวยๆ นางแบบเสื้อผ้า มีรูปมาให้เลือก พอเราได้รูปแล้วเราก็ดาวน์โหลดรูปที่เราต้องการลงมานะคะ ตอนนี้เมย่าได้รูปนี้นะคะ ต้องการที่จะเอารูปนี้ก็ดาวน์โหลดรูปนี้เลยค่ะ เอามาสัก2รูปนะคะรูปนี้อีกรูปหนึ่งนะคะ ก็ดาวน์โหลดรูปมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปอีกแอปหนึ่งคือแอป Pixars นะคะ เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกรูปนะคะจาก Pinterest ที่เราเลือกเอาไว้นะคะมา หลังจากนั้นก็ไปเลือกรูปหน้าเรานะคะ เพื่อที่จะเอามาสวมในหน้านางแบบ พอเราได้รูปแล้วนะคะ เราก็มาตัดเอาเฉพาะส่วนหน้าของเรา มันจะเป็นรูปกรรไกรนะคะ เขียนว่าใบหน้านะคะ เราก็กดไปที่คำว่าใบหน้า มันก็จะเลือกแต่เฉพาะหน้าของเรามา แล้วก็หน้าไปสวมกับหน้านางแบบให้เนียนนะคะ ไม่เนียนเราก็ไปปรับแสงปรับสีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้รูปสวยงามนะคะลองอีกรูปหนึ่งนะคะเป็นนางแบบคนนี้นะคะ แล้วก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ เลือกเฉพาะหน้ามาแล้วก็สวมเข้าไปที่หน้าของนางแบบนะคะ ไม่เนียนเราก็ไปปรับแสงปรับสีเอานะคะ มันก็จะเนียนขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เมญ่าพาสวย